เอาก็ได้ ปวดหลังทั่วไปนี่เรา เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ไม่หลุด นะปวดหลังก็คือนวดนวดนวดแนวหลังหนึ่งสองเนี่ยนะเนี่ยหนึ่งหลังนี่หนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองกดไปนะพวกเราเนี่ยกดไปงัดกันเป็นแถวเลยนะ
เราไม่ได้กด
กดไปนี่นะครับ
กดเฉยๆใช่ไหมคะ
เออกดเฉยๆเนี่ยกดเฉยๆเนี่ยเนี่ยดูเดี๋ยวสังเกตดูให้ดีนะพื้นฐานหลังก็ต้องได้นะ แล้วปรากฏว่า พอ พื้นฐานขาแล้วพอมันจะมาลงพื้นฐานหลังลง ลงสัญญาณก่อนมันไม่ใช่นะพวกเราผิดกันหลายคนด้วย ต้องลงพอพื้นฐานขาเสร็จแล้วต้องลงพื้นฐานหลังก่อนอย่างนี้นะครับ
อืม
ให้ขึ้นไปก่อน
ไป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 กดสัญญาณเลยครับ
นะครับ แล้วก็เราก็มาลง ขึ้นนี่ลงเจ็ดสิบนะครับลงเจ็ดสิบเนี่ยแหละคือลงต้องลงพื้นฐานหลังก่อน
อ๋อ
พอพื้นฐานหลังเสร็จค่อยมาลงสัญญาณ
พี่ อ่า
แต่พวกเราลงสัญญาณ
อืม
เรื่องงานการ
ก่อนแล้วค่อยมาลงหลัง
ใช่
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมก็ลงสัญญาณก่อนเหมือนกัน
พี่
เออก็จดเอาไว้แล้วมี
ผมก็ผิดครับผมก็ผิดผมก็ผิด
ผิดอ่า อ่าถ้าผิดแล้วยอมรับก็ถือโอเค
พี่อ่า
อ๋อ เดินขึ้นก่อนแล้วก็กดสัญญาณ
โอ้ยก็
นะ
กดสัญญาณ
ต้องต้อง
เราค่อยมากดสัญญาณนะ
ผิดผิดเมื่อกี้ผมก็สัญญาณก่อน
เราค่อยมากดสัญญาณหนึ่งใช่ไหมครับ
เอออ๋อต้องต้อง
เนี่ยสัญญาณสองเนี่ยสัญญาณสองมัน
สรุป ไม่มีใครถูกเลยในที่นี้
สัญญาณสองสัญญาณสองมันต้องกดอย่างนี้นะครับเห็นนี้กดนี้เป็นแถวเลย
เออ ใช่ใช่นี่ผม
มันถนัดเลยเนี่ยมัน
กด
เออ
ถนัดเลย
ยังไง
อาจารย์ยังไม่ถนัดมือเลยไปกดได้ไงเนี่ย
อืม
สัญญาณสองถ้าได้น้ำหนักมันต้องลงกดนี่
อ๋อ
อ๋อ
เห็นไหม
เท้าเอว
ผิดผิดสัญญาณต้องผมก็ลงผิดเมื่อกี้อะ
เนี่ยก็ผิดทุกคนแหละสัญญาณสองหลังผิดหมด
ผิด
ผิดผิดผิด
ผิด
ผิดหมดเลย
ใช่
คนแรกผิดคนต่อไปก็ตามกันเป็นแถว
ต้องเท้าเอว
ผิดผิด
ต้องเท้าเอวแล้วก็นี้ค่ะ
ทุกคนมาอยู่อย่างนี้หมดเลย
เอออยู่อย่างนี้หมดเลย
นะครับ
ใช่
อาจารย์บอกต้องจับอย่างนี้เออต้องจับทางหน้า
อันนี้ ถ้า อ่าถ้าถ้าเกิดว่ามันเจ็บมือปุ๊บลงนี่เลยครับ
อืม
ลงนี่เลยนะครับลงนี่เลยนะครับนี่เราก็ลงสัญญาณสองหลังนะ
โหล
ตึงเหมือนกันเห็นไหม
ว่าไงลูก
อืม
ว่าไงลูก
อันนี้เนี่ยเนี่ยลงสัญญาณสามหลังนะครับ
ผิดผิดผิด
ฮะ
เมื่อกี้ลงสัญญาณก้อนไล่พื้นฐานเมื่อกี้อะผมอะ
อ่าก็
สัญญาณส่ง
ตามกันเป็นแถวเลยพี่จะเป็นแถวเลย
อ๋ออาจารย์
อ้าว
มันต้องลงพื้นฐานก่อนแล้วค่อยลงสัญญาณเออ
ขึ้นหลัง
เรากดจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเราค่อยมานวด
แล้วก็มาจุดจุดที่สามเนี่ยก็คือจุดจุดเท้าสะเอวนะ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวเราจะได้รู้เรื่อง
อันนี้ของของเฉลยศักดิ์นี่นะ
อ่าโอเค
อันนี้เรามาดูนี่นะ มาของราชสำนักมาดูนะอันดับแรกอันดับแรก อันดับแรกต้องถามก่อนว่าเขาปวดเอวข้างไหนปวดหลังข้างไหน
อืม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 
ซ้ายหรือขวา
ขวา
อ่าซ้ายและขวาจำมาไว้นะครับแล้วเราจะมาดูนี่ อันดับแรกเราจะดู
ฮ่าฮ่าฮ่า
ส้นส้น อ่าดู
ผิด
ดำ
ส้นเท้านี่นะครับ มันยาวเท่ากันไหมนะครับ
ผิดหนูหนู
ถ้า
ตามคลิป
มันมีสัญญาณหนึ่งหลังกับสามหลังมีข้อแตกต่างก็คือ ถ้าปวดข้างที่ยาวสมมติว่าขาข้างนี้ยาวกว่าข้างนี้ และปวดข้างนี้แสดงว่าเป็นโรคสัญญาณ
ตัวไหล
สามหลังนะครับ
อืม
แต่ถ้า
โอ้ยไม่ได้ใส่ตรงมา
ข้างนี้มันสั้นกว่าแล้วก็ปวดข้างซ้ายแสดงว่าเป็นโรคสัญญาณหนึ่งหลังนะนี่คือความแตกต่าง
หนึ่งกับสาม
เราเราจะรู้ดูดูว่าหนึ่งดูเราดูความปวดของของ อ่าของลูกค้าที่มา
ถ้าสั้นเป็นหนึ่งหลัง
นะครับ เป็นสัญญาณหนึ่งหลังแต่การนวดมันก็จะจะต่างกันเห็นไหมครับ
ถ้ายาว ถ้ายาวเป็นสามหลัง
ถ้ายาวเป็นสามหลัง
อ๋อ
นะครับ
ถ้าค้างปวดสั้นนี่เป็นสาม
เราต้องรู้ว่า
หนึ่ง
ไอ้ที่ขาข้างสั้นนี่
หนึ่ง
เออหนึ่ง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 ถ้ายาว
ถ้าขาข้างที่สั้นนี่
สาม
สามเออ
มันมันมัน อ่าข้างสมมติว่าข้างที่สั้นมันปวดปวดหลังข้างนี้แล้วสั้นข้างนี้แสดงว่าเป็นโรคสัญญาณหนึ่งหลัง
จำแม่นไหมจำแม่นนะ สัญญาณหนึ่ง
มันสั้นก็เพราะว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยมันหดเกร็งนะ
สั้นหนึ่งหลัง
สั้นหนึ่ง
ครับ
อืม
ยาวสาม
มันหดเกร็งการนวดเลยมันต้องเยอะยาวเยอะเยอะกว่านะครับ
สั้นหนึ่งหลัง
สั้นหนึ่งยาวสาม
อ๋อสัญญาณหนึ่งหนึ่ง
อ่าสัญญาณหนึ่งหลังสูตรมันจะนวดนวดยาวกว่าอ่าตอนนี้หนึ่ง
สั้นหนึ่งยาว
สูงยาว
วัดส้นเท้านะครับ
สั้นหนึ่ง
สั้นหนึ่งยาวสาม
อ่าสองสองสมมุติว่าสมมุติว่าปวดข้างนี้นะครับ
สั้น
สั้นหนึ่ง
ยาว
ยาวสาม
อ่าถ้ากดแล้ว
ไม่พอ
สั้นน้อย
มันต้านมือนะครับ
ยาวมาก ถ้ายาวมันต้อง
ปึ๊บเห็นไหมครับ
มี
แสดงว่า
ถ้าคนเป็นโรคสัญญาณหนึ่งหลังสังเกตดูได้นั่งขัดสมาธิจะนั่งได้ไม่นานหรือนั่งไม่ได้
หลักการตามหลักการจำ สั้นหนึ่งยาวสาม
ว่างอพับเข่าไปลึกสี่เนี่ยมันจะ เด้งแล้วก็ เราถือว่าต้านมือนะครับ กดแล้วต้องปล่อยเลยนะครับไม่ใช่กดแล้วค่อยๆปล่อยอย่างนี้เราไม่รู้ ต้องกดแล้วต้องปล่อยนะครับ
อ๋อกดปุ๊บแล้วปล่อยเลยอ๋อ
อ๋อมันจะรู้เลยว่าเด้งไม่เด้ง
เด้งไม่เด้งนะครับ
ถ้าเด้งแสดงว่าตึง
อ่า
ต้าน
ใช่ตอนนี้เราก็จะรู้ว่าในจังหวะที่ที่ที่เรากดนะครับ
อืม
ที่เรากดเนี่ยเขาปวดตึงตรงนี้ไหมนี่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 นะครับตรงนี้ตึงไหมเราดู
อืม
อืม
นะครับ
จะเก็บไงตึงขาตึง
ตึงไหม ตึงก็ตึงแล้วกดตึงแล้วนี่มันตึงอยู่แล้วแต่นี่ว่ากดแล้วมันปวดด้วยไหมถ้าปวดตรงนี้ด้วยปวดเอวด้วยก็โอเคแหละครับ
ตัวโค้งเลย ตัวโค้งตามเลย
แต่นี่เลยสัญญาณหนึ่งหลังเลยนะครับ อ่าต่อไปนี้เรามาดูว่า ถ้า
สามหลังหนึ่งหลัง
แต่นี้
เช็คแล้ว
มันก็มีปวดหลัง
เช็คเท้าก่อน
อ่า
แล้วก็มา
งอขาไม่ได้กับ
เลขสี่แล้วก็มา
งอขาได้
อืม
เราก็จะมีการเช็คส้นเท้าชิดก้นย้อยว่าเออก่อนนวดมันได้แค่นี้นวดเสร็จแล้วมันเข้าไปได้อีกนะ
อืม แสดงว่าการนวดดีขึ้น
อ่าตอนนี้ตอนนี้เราก็จะยกเข่าชิดอกนะครับ
อ่าเอามือออกมือออก
ถ้าเข่าไม่ไม่ชิดอกไม่ชิดอกนี่แสดงว่างอเข่าไม่ได้องศาคือไม่ชิดอกนะครับ
มือออก
ปกติมันต้องชิดอกได้หรือมันต้องได้มาก
อืม
บางคนปวดเอวมาก ไปแค่นี้ก็ตึงแล้วนะเห็นไหมนะครับแค่นี้ตึงแล้วนั่นแสดงว่าปวดหลังด้วยงอขาไม่ได้ด้วย
อืม อืม
เราต้องมีการเช็คส้นเท้าชิดก้นย้อยด้วยนะครับแต่ถ้าปวดหลัง ปวดหลังแต่งอขาได้ ไอ้ตรงนี้เราไม่เช็คก็ได้ไม่เป็นไร แต่เช็คตรงนี้ต้องขาดไม่ได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนหนึ่ง วัดส้นเท้าสองงอพับเข่าไปที่สี่สาม ยกเข่าชิดอก
ยกเข่า
ยก
สำคัญ
ชิดอก
ชิดอก
อ่าแต่ถ้างอขาไม่ได้ปุ๊บมีการ
เบาหวานก่อน
เช็คตรงนี้ด้วย
เช็คเข่า
นะครับอ่าเมื่อได้แล้ว สมมติว่า
เช็คขาเลขสี่ชิดอก
นี่ ตอนนี้เรามาดูสัญญาณหนึ่งหลังนะครับ
แล้วเราก็ รู้สึก เราเออ
พื้นฐานขาเนี่ย
เราเราผิด เรา
แต่
ออก
บางบางคนนะครับ
จริงแล้ว เช็คปุ๊บ พอ
กดจุดนักบาทกดจุดเดียว
ต้องสองจุด
แล้วก็ขึ้นมาเลย
อืม
นะก็ผิดเมื่อกี้ดูแล้วก็ผิด แล้วกดที่หนึ่งจุดที่หนึ่งนะครับลงมานิดนึงแล้วก็ขยับกดจุดที่สองนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะมากดจุดที่
สาม
สามใช่ไหมนี่เราก็ไล่มาเลยไล่ไล่ ไล่มา แนวที่หนึ่ง มาถึงนี่เสร็จแล้วเราเราก็มาลงแนวที่สองนะครับแนวที่สอง ตัวนี้ต้องต้องพยายามนั่งคุกเข่ารอแล้วตัวโน้มๆไปอย่างนี้นะครับโน้มๆไปอย่างนี้
อืม
นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ อ่า นะครับตอนนี้แนวที่สาม แนวที่สามแล้วก็ไล่ขึ้นมาเลย ไล่ไปไม่ต้องไปงัดขึ้นเนี่ยครับไม่งัดไม่ต้องไม่ต้องงัดนะครับไปธรรมดา
อืม
ตัวขยับมา ใช่ไหมครับ แนวที่สี่แนวที่สี่เรากด ค่อม จุดหน้าขบาทไปเลย นะครับ แล้วอย่างนี้ เปิดประตูลมเนี่ยมันต้องลงอย่างเงี้ยมันต้องไปอย่างนี้นะครับมันถึงจะถูกถ้าจะสวย นะครับ บางคนก็ไปอย่างนี้มันไม่ใช่ นะ
ค่ะ
ใช่ไหม คุณจิรพัฒน์ก็เอามือนี้เลยมือบนเป็นหลักเลยนะครับมาคลายแล้วเลย อันนี้ผิดมันไปแก้ไขนะ
อ่า
ครับผม
เปิดยังไงนะอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เราแก้ไขกันในในห้องเรียนดีกว่าไป
ใช่ใช่
ตอนฝึกงานนะ
ครับผม
เรา
ต้องจับ
มารยาทเราต้องยอมรับ
ไม่ใช่ต้องจับอย่างนี้
ข้อผิดพลาดของตัวเองและเราก็แก้ไข
สองค่ะ
เอามือข้างนี้
พอไปฝึกงานเราจะไม่ผิดพลาดแล้วนะครับ
จุดสอง
เราจะต้องไป ดูอยู่แล้ว
เอามือเบอร์สี่นิ้ว
อันนี้เรามาเนี่ยเราเปิดประตูลมนะครับเปิดประตูลม เนี่ยเราก็วางลงไปเลยนะครับวางไปเลย ตอนนี้พอเราได้พื้นฐานขาเสร็จนะอ่าตอนนี้ตะแคงครับ อันนี้พวกเราตอนฝึกอ่ะมันใช่อยู่ขาด้านนอกแต่พอรักษาจริงๆอ่ะมันต้องนวดให้ตามขั้นตอนก็คือดูเห็นไหม พื้นฐานหลังเห็นป่ะ ต่อไปนี้เราต้องเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แล้วนะครับ
ค่ะ
พอสอบไปแล้วเราผิดพลาดกันทุกคนก็คือมาเริ่มตรงนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
มันต้องมาเริ่มพื้นฐานหลังก่อนนะครับถึงจะถูกนี่พื้นฐานหลัง
เป็นฐานหลัง อืม
ขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อน
อืม
นะครับเราขึ้นไปห้าสิบปอนด์
แล้วก็เจ็ดสิบ
อืม
ห้าสิบปอนด์
แล้วก็กดจุด
นะ พอมาถึงนี่
อ่าด้านก่อน
อืม
นั่งคุกเข่าลอยนะครับเราลงเลยเจ็ดสิบปอนด์นะครับ ลงไป
ที่เดิมเหรอคะอาจารย์
ตัวลงไป ที่เดิมที่เดิม
ที่เดิมไปห้าสิบ
ขาลง
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเดิมแล้ว
เอ่อคนเดิม
แนวเดิม
ก็เก่าเปลี่ยนเวลาอาจารย์
จะดูนะ
ที่เก้าเปลี่ยนคน
ที่เก่าเปลี่ยนเวลาพอเปลี่ยนน้ำหนัก
โอ้ อาเป็นคนเป็นเรื่องเลย
อื ม
อันนี้ นะครับนี่พอลงพื้นฐานแล้วค่อยมาลงสัญญาณนะครับเรามาดูไหม
อ๋อจำไม่
สัญญาณหนึ่งสามหลังนะ
หนึ่ง
นะ มานวดอย่างนี้มันถึงจะหายเนี่ยก็หนึ่งเห็นไหม
อืมหนึ่ง
แล้วถ้าบางคนนี่ องศาไม่ได้ที่จดไว้ดูไว้นะ
ค่ะ
คือองศาไม่ได้สัญญาณหนึ่งองศามันก็ต้องอย่างนี้นะ นะถ้าสัญญาณหนึ่งเราไปกดอย่างนี้ผิดเลยมันไม่ไม่ถูกสัญญาณ
ต้องแทงไป
อ๋อ
หนึ่ง
นู่น
อ๋อ
ไม่นี่ผิดแล้ว
อันนี้ตรงมานี่ใช่ไหมคะอาจารย์
มันต้องไปนี่เลย
อ๋อตรงเส้นนี้เลยใช่ไหมคะ
ไปนี่
ใช่
เส้นนี้ใช่ไหมอ๋อ
ดันดันตัวนี้ไปเนี่ย
ดันไปที่
อ๋ออ๋อ
สัญญาณหนึ่ง
ขา
ดัน
นะครับ อ่าสัญญาณสองหลังก็ปรากฏว่าหงายกันเป็นแถวเลย
นี้
ใช่
นะครับ
เออ
ต้องความ
มันต้องกดนั่นลงไปนะครับตอนนี้มันจะได้น้ำหนักแล้วมันก็ไม่เจ็บมือเห็นไหม
อืม
ใช้ใช้ตัวนี้นะอย่าไปใช้เล็บทิ่มลงไปนะตัวนี้นะครับ
สอง
เนี่ยทิ่มไป ถ้าใครใช้ข้อมือก็เอาข้อมือทิ่มนะครับ
อาจารย์ อาจารย์กดอีกรอบค่ะอาจารย์อ๋อ
ก็เท้าสะเอวแล้วก็ทิ่มไปเลย
โทษนะคะโทษนะ
นี่
เอ้ย
ถ้าถ้ามันไม่ถนัดลงนี่เลยครับลงนี่เราลงนี่ปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลงสัญญาณสองอันนี้คือเทคนิคการนวดนะครับ
อืม โทษนะคะ อืม
อันนี้วางเหรอ
อ่าต่อไปดู สองสัญญาณสามนะครับ ถ้าเราจับสัญญาณสามได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยนะพอสัญญาณสามปุ๊บตอนนี้เราก็จะเป็นตัวช่วย
ตรงเอวพอดีเลยอาจารย์
นะครับ แต่นี้ถ้าเป็นโรคสัญญาณหนึ่งหลังต้องจำไว้
หนึ่ง
หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองนี่เข้าใจว่าไง หนึ่งสามสองก็คือหนึ่งตัวแรกเป็นสัญญาณ สัญญาณหนึ่งเห็นไหม
หนึ่งทิ้งไปนี่
หนึ่ง
หนึ่งนะครับสิบวินาที สอง
สอง
สิบวินาที
สอง
สาม
สาม
สิบวินาที
สาม
อ๋อ
แล้วก็มาหนึ่งอันนี้เราลงไปเลยยี่สิบ
อื
คำว่าเน้นเราลงยี่สิบอันนี้เท่ากับว่าหนึ่งรอบนะ
ม อืม
สัญญาณหนึ่งหลังจะลงสูตรมันคือต้องตามหนึ่งสามสองนะครับ
หนึ่งสามสอง
ถ้าเรานวดตามสูตรแล้วยังไงมันก็หายแต่ถ้านวดไม่ตามสูตรนี่มันก็มัน มันก็ไม่ไม่หายนะครับแค่บรรเทา
คือคือ
แต่นี้
แล้วก็มากดสอง
พอเรานวดสัญญาณ
ไปถึงค่ะ
สามหลัง
หนึ่ง
เน้นสัญญาณหนึ่งนะครับ
หนึ่งหนึ่งสอง สาม
ถ้าเป็นสัญญาณหนึ่งหลังข้อแตกต่างกับสามหลังก็คือ สัญญาณหนึ่งหลังมันจะปวด เอวสะโพกแล้วก็ไปไปอยู่ที่ใต้ใต้เข่า นะครับมันจะไม่ปวดเลยเข่าแน่นอน ถ้าปวด
อืม
อ่า ปวดอ่าเลยเข่า ปวดน่องด้วยปวดส้นเท้าด้วย อันนั้นไม่ใช่โรคสัญญาณหนึ่งหลังนะ ต้องเข้าใจต้องเป็นโรคอื่นแล้วนะครับ นี่คือข้อแตกต่างหนึ่งหลังกับสามหลัง
สัญญาณหนึ่งหลัง
นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ อาสัญญาณหนึ่งหลัง หนึ่งนะครับตัวแรกหนึ่งก็คือหลัง ตัวที่สองสามก็คือ สัญญาณขาด้านนอกสาม นะครับ อันนี้นะครับเราจะลง เนี่ย
อันนี้
อ่าสิบวินาทีหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยองศาก็หลายคนก็ยังยังยังไม่ได้ นะพอมายืนนี้ไปกดสัญญาณหนึ่งมันไปนี่เลยมันไม่ถูกแล้ว
อืม อืมต้อง
อืม
ไม่ถูกแล้ว
ลงตามแนวขาใช่ไหมอาจารย์
สัญญาณหนึ่งหลังมันต้องไปอย่างนี้
อืม
สัญญาณหนึ่งหลัง
พอสัญญาณสองหลังก้าวเข่ามานะครับอันนี้ต้องขึ้นตรงๆนะย้ายเอ็นไปเนี่ยอันนี้เราเราก็จะลงตัวเราต้องโน้มโน้มมาข้างหน้าแล้วจะกดไปนะครับ
อืม
อันนี้สองขาด้านนอกนะครับ สาม สามขาด้านนอก นะครับ
อืม
แล้วเราก็มาคลายคลาย คลายแล้วก็มาลงสี่นะครับ
อืมสี่
อ่ามาลงสี่ เสร็จแล้วก็มาลงห้า
สี่ ห้า
นะครับ ห้า อันนี้เราก็คลาย นี่ คลายไปเรื่อยเอาแค่ห้า เสร็จแล้ว
อืม
สัญญาณหลังเนี่ยมันลงหนึ่งตรงนี้ก็ต้องเน้นสัญญาณสามใช่ไหม พอเราเสร็จแล้วรอบหนึ่งเสร็จแล้วเราจะเพิ่งขึ้นรอบสองเรามา